สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 11 ย่างวันที่ 12 นะคะ ตอนนี้ก็เข้าตี 2แล้วนะคะ อาจารย์กุ้งนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็มาอัญเชิญองค์เทพเราเทวดานะคะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมทำบุญในการเสริมดวงบุญบารมีในครั้งนี้ อาจารย์กุ้งทำบายศรีพรหมเทพ 9 ชั้นเลยนะคะ ที่สูงถึง 180 เซนติเมตรเลยนะคะ แล้วก็เพื่อให้กับลูกศิษย์นะคะ ที่ด้วยแรงศรัทธาที่แท้จริงนะคะ เพื่อเสริมดวงบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์กุ้งนะคะทำให้กับลูกศิษย์ที่น่ารักนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยแรงศรัทธานะคะ ก็จะมีคนที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะคะ ก็บางคนก็จะออกนามมั่งไม่ออกนามก็มีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่คนที่จะออกนามนะคะ ก็คือจะเป็นครอบครัวนะคะ คุณสุกัญญา แมคโดฮอล แอริอานา แมคโดฮอล เคลลี่ แมคโดฮอลนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยนะคะ ที่อยากออกชื่อเลยนะคะ ที่ด้วยแรงศรัทธาจริงๆ อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวน้องไข่นะคะ ดีกูนะคะ แล้วก็ลีออนดีกูนะคะ คิมเบอรี่นะคะ แล้วก็ดาด้าดีกูนะคะ ที่ด้วยแรงศรัทธาแห่งครอบครัว แล้วก็หลายคนนะคะ ที่ในประเทศไทยด้วยที่ไม่ออกนามนะคะ ในการที่เสริมดวงบุญบารมีในครั้งนี้ แล้วก็เชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะ จงเชื่อแล้วก็ศรัทธาทุกอย่างสำเร็จทุกคนเลยนะคะ สำเร็จมากๆนะคะ วันนี้อาจารย์กุ้งก็แต่งตัวนะคะ เสื้อต้อนรับตรุษจีนนะคะ ต้อนรับตรุษจีนเลยนะคะ ต้อนรับตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ ซินนี้งวดไช้กันทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะ วันดีมากๆ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะให้ดูบายศรีนะคะ ที่อาจารย์กุ้งได้ทำด้วยความประทับใจให้กับลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ที่ด้วยแรงศรัทธาจริงๆ กับองค์เทพนะคะ องค์เทพท่านมีจริง ขอให้ทุกท่านหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระ อีกอย่างหนึ่งก็คือการนั่งสมาธิกรรมฐานนะคะ ขอให้นั่งให้ได้นะคะ ถ้าเราจะนั่งสมาธิได้ก็คือการเปิดอ่านหนังสือนะคะ เปิดอ่านหนังสือให้หัวใจของเรานะคะ อยู่ที่หนังสือนะคะ พอเราอ่านไปในที่หนังสือเสร็จแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราจะนั่งสมาธิได้ ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิเราก็บอกกล่าวเทวดานะคะ ในตัวของเรานี่แหละค่ะ ว่าข้าพเจ้าสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ลูกขอนั่งสมาธิกรรมฐานเพื่อเปิดญาณเปิดฌานเปิดบุญเปิดบารมีให้กับข้าพเจ้า นั่นแหละค่ะ สิ่งนั้นแหละค่ะที่เราจะนั่งสมาธิได้ไกลมาก ขอให้เรามีเวลานะคะ อย่าไปเร่งรีบนะคะ สวดมนต์ก็สวดให้แบบมีสตินะคะ สติมาปัญญาเกิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราแก้ไขได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ตนเป็นที่พึ่งของตนเท่านั้นนะคะ รักไม่มีใครรักก็รักตัวเองนี่แหละค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะมีคนทั้งผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ไม่สมหวังนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับลูกหลานพญานาคนะคะ แต่ลูกหลานพญานาคก็จะมีบุญบารมี อันยิ่งใหญ่ไพศาลเช่นเดียวกัน มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ขอให้เราแก้ไขนะคะ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะมาพูดเกี่ยวกับลักษณะนะคะ คนที่เป็นลูกหลานพญานาคที่แท้จริงบุคลิกของเขาเป็นอย่างไร แล้วควรจะแก้ไขแบบไหน ที่จะเดินทางในสิ่งที่ถูกต้องด้วยญาณบุญบารมี แห่งองค์พญานาคนาคราชหลวงปู่ศรีสุโธแม่ยาศรีปทุมมาท่านสุวรรณีนาคราชนาคราชนอกโลกทุกๆพระองค์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็ จะให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ได้เห็นนะคะ เดี๋ยวอันนี้พี่เล่นอยู่2ช่องนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือบายสีพญานาคนะคะ แล้วก็จะมีลูกศิษย์นะคะทำบุญนะคะ ถวายที่นอนนะคะ ให้กับคนที่มาได้รักษาณตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ ด้วยญาณบุญบารมีแห่งท่านท้าวเวสสุวรรณแห่งมหาอำนาจ มหาบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลข้างในนี้เป็นห้องเทพนะคะ แต่วันนี้อาจารย์กุ้งอยู่ข้างนอกตำหนักหน่อยนะคะ แล้วก็ด้วยแรงศรัทธานะคะ ที่ลูกศิษย์นะคะได้ร่วมทำบุญมานะคะ แล้วก็ขอเสริมดวงบุญบารมีนะคะ ขอองค์เทพเหล่าเทวดาโปรดเมตตานะคะ ด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ นี่นะคะอาจารย์กุ้งก็ปลูกต้นหมากประมาณ100ต้นเลยนะคะ เพราะว่าองค์เทพเหล่าเทวดาชอบต้นหมากนะคะ ต้นหมากจะมีเทวดาทุกต้นนะคะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ แล้วก็ทุกเทวดาทุกท่านก็จะมาอนุโมทนาบุญนะคะในครั้งนี้นะคะ นี่ค่ะบายสีนะคะ อาจารย์กุ้งทำขึ้นมาเองนี่รายชื่อนะคะ อาจารย์กุ้งก็เขียนรายชื่อของ ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ที่มาเสริมบารมีนะคะบายสีพรหมเทพ9ชั้นนะคะ อาจารย์กุ้งก็ถวายไข่ไก่นะคะนี่ค่ะ แฟนคลับนะก็อนุโมทนาบุญขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะคะ ธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนะคะ ด้วยบายสีพรหมเทพ9ชั้นนี่แหละค่ะ น้อยนักนะคะที่คนที่จะได้มาทำ เสริมบารมีอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเราจงเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะ ทุกอย่างก็สำเร็จหมดนะคะ <laughs> นะเดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็ขยับมานะคะนี่ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะเป็นวันดีมากนะคะตรงกับวันปีใหม่นะคะของตรุษจีนนะคะแล้วก็อาจารย์กุ้งจะมาพูดเกี่ยวกับลูกหลานพญานาคนะคะจะมีลักษณะให้เรารู้ว่าตัวเราเป็นอย่างไรให้เราสังเกตนะคะว่าส่วนมากลูกหลานพญานาคนะคะก็จะเกิดนะคะจะเกิดบางทีก็ส่วนมากก็จะเกิดภาคอีสานนะคะทางอุดรนะคะหนองคาย อีสานแล้วก็ขอนแก่นนี่แหละค่ะแล้วก็บางทีก็มีทางเหนือนะคะก็หลายจังหวัดนะคะที่เป็นลูกหลานพญานาคนะคะที่จะอยู่เกิดใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะคะอย่างอาจารย์กุ้งนะคะบ้านเก่าเนี่ย ก็จะเกิดใกล้ๆกับบ่อน้ำใหญ่มากนะคะติดกันเลยติดกับบ้านเลยนะคะก็ส่วนมากก็จะเจองูนะคะงูนี่แบบเลื้อยตามแบบบึงเป็นบึงนะคะเป็นบึงกว้างมากเลยก็คือบ้านอาจารย์ก็ติดบึงเลยนะคะแล้วก็บางทีก็ไปนั่งเล่นนะคะงูเนี่ยเป็นร้อยๆตัวเลยนะคะก็เลื้อยไปตามสถานที่นะคะตามหญ้าตามกออะไรเงี้ยอาจารย์ก็มองเห็นหมดแต่ก็เรามองเป็นปกตินะ เขาก็มาอยู่ใกล้ๆเท้าอาจารย์กุ้งตลอดช่วงนั้นเป็นเด็กนะประมาณ3 ขวบ แล้วก็ตอนนั้นก็ยังก็เฉยๆเห็นงูก็ปกติ งูก็จะเลื้อยตาม เรานั่งหย่อนขาลงนะงูก็เต็มเลย เราก็มองเป็นปกติไปนะคะไม่กลัวนะคะแต่ถ้าตอนนี้ถ้าตอนโตมานี่นะเราก็กลัวเหมือนกันแต่ตอนนั้นเป็นเด็กเนาะเราพอจำได้นะคะ นี่คือ ลูกหลานพญานาคนะคะที่แท้จริงนะคะคนคนนั้นก็จะ เป็นคนที่มีจิตอธิษฐานจิตนะคะในการที่จะมาเกิดในโลกของมนุษย์นี้นะคะเพื่อมาสร้างบุญบารมี นะก็หนึ่งเราก็ อยู่ใน จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะทางใต้ทางเหนืออีสาน มีหมดนะคะนี่คือลูกหลานของพญานาคที่แท้จริง นะแล้วก็ ลูกหลานพญานาคนะคะให้เราสังเกตที่ดวงตา ดวงตาเขาจะมีแววประกาวแบบมีเสน่ห์มาก บางคนก็ตาโตบางคนก็ตาเล็กแต่ถ้าตาโตนี่ดวงตาในตาดำอ่ะจะกลมแล้วแวววาวมีเสน่ห์มากถ้าใครได้จ้องนะคะหรือได้ พูดคุยและจ้องดวงตาจะมีพลังมีอำนาจ คนนั้นจะหลงไหลเป็นพิเศษเลย เห็นดวงตาแล้วก็ ถ้าเป็นคนจะไม่ดุนะใจดีนะก็จะมีแต่ความมีเมตตา แวววาวแต่ถ้าพญานาคคนนั้นถ้ามีความดุนะคะดวงตา ก็จะบ่งบอกเช่นเดียวกันก็จะมีฤทธิ์มีเดชมีพลังลึกลับมากนะคะจ้องคนนั้นนี่คนนั้นต้องสยบให้ได้เลยนะคะนี่แหละค่ะการที่จุดเด่นนะคะแล้วคนนั้นก็จะมีพลังนะคะมีพลังอย่างแรงกล้านะคะก็จะไม่หวั่นไหวอะไรมากมายของพญานาคแล้วก็จะยึดมั่นด้วยแรงสัจจะด้วยวาจานะคะไม่ชอบคนโกหกด้วยนะ เนี่ยสำคัญตรงนี้นะคะ แล้วก็พญานาคนี่นะคะเขาก็ จะ มีสิ่งลี้ลับในตัวนะคะบางคนก็จะมีตามผิวหนังบางคนก็จะมีลอกจะมีเหมือนเกล็ดงูก็มีนะบางคนเกิดมาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ส่วนมากลูกหลานพญานาคนะคะ ถ้าใครได้จ้องดวงตาคนคนนั้นแล้วนะคะก็เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าต้องมนพญานาคเลย ใครได้จ้องดวงตาพญานาคนะอย่างดวงตาอาจารย์กุ้งนี่เป็นดวงตากลมนะอันนี้อาจารย์กุ้งเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมดวงตาอาจารย์กุ้งจะเป็นดวงตาเล็กแต่ว่าในดวงตาดำเรามันจะกลมเห็นไหมกลม เห็นไหมอาจารย์ก็จะทำตาขึ้นสูงหน่อยเห็นไหม เนี่ยจะมีกลมแล้วก็จะเป็นแวววาวจะมีแวววาวประกาย แห่งพลัง ของพญานาคนะคะ และลูกหลานพญานาคห้ามไปแช่งใครนะ อย่าไปแช่งใครอย่าไปว่าใครอย่าไปนินทาใคร นะคะถ้าเราไปนินทาเลยไปแช่งนะคะดวงเราจะไม่ดีเลยโชคลาภก็จะหายไป นั่นแหละค่ะ แล้วก็ลูกหลานพญานาคเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็จะมีพลังดึงดูดทางเพศตรงข้ามได้เยอะมากนะคะลูกหลานพญานาคนะ จะมาจุติ บนโลกมนุษย์เราเนี่ยจะเป็นจุดเด่นที่สุดนะคะแล้วก็จะมี แรงดึงดูดนะคะทางเพศสูงมากนะคะแล้วก็จะเป็นพญานาคที่ สามารถที่จะบำเพ็ญบุญกุศลได้ง่าย แล้วก็สะสมบุญไว้มากนะคะแต่ก็ต้อง พญานาค มีจุดเดียวนะคะที่อ่อนไหวที่สุดคือเรื่องของความรักแล้วก็ราคะ ตัณหาราคะนี่แหละค่ะนี่คืออุปสรรค ของลูกหลานพญานาคที่แท้จริงเพราะว่าพญานาคเนี่ยด้วยแรงศรัทธาเนี่ย เขาจะมีบุญมีบารมีแล้วก็ชอบบำเพ็ญบุญกุศล ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ นะ แล้วก็ จะมีมารมาขวางอยู่นะคะก็ส่วนมากลูกหลานพญานาคจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตาใครเห็นก็จะอุปถัมภ์ค้ำชู นะแล้วก็ ถ้าใครได้เห็น ได้อยู่ใกล้ชิดนะคะก็จะมีเสน่ห์หลงไหลได้เลย ของลูกนาคนาคกับนาคมาเจอกันนี่พญานาคสายยานพญานาคด้วยกันเห็นกันนี่ก็ หลงไหลซึ่งกันและกัน เกี่ยวกันอย่างนี้เลยเกี่ยวกันด้วยความรักนะ แต่ส่วนมากนะคะลูกนาคก็จะมีกรรมในเรื่องราคะ นะ ราคะอันหนักหน่วงเลย ที่ไม่อาจที่จะตัดใจได้นี่แหละค่ะ ตรงเนี้ยอันตรายมาก ขอให้เราพยายามนะคะหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระ ระงับจิตใจของเรา ให้ได้ จงมีสติ ปัญญาก็จะเกิด และลูกนาคทุกคนนะคะจงตั้งใจหาเงินให้เยอะๆแล้วก็จงตั้งใจทำงานให้ดี ขยัน อดทนอดออม ความรวยจะมาเอง แต่ไม่อยากให้เป็นการเสี่ยงโชคลาภ นะคือท่านจะมอบให้กับสำหรับคนที่ทำธุรกิจ นะแล้วก็ค้าขายนี่แหละค่ะคนคนนั้นจะร่ำรวยแต่ พญานาคนะคะท่านก็จะขอเตือนว่าไม่อยากให้ลูกนาคทุกคนนะคะมีไปเล่นในการเสี่ยงโชคลาภนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทรัพย์สมบัติเงินทองท่านจะให้เราเมื่อเราปฏิบัติในการถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนั่นเองนะคะแล้วก็ลูกหลานพญานาคเนี่ยจะมีรูปร่างนะคะสง่างามนะคะถ้า ร่างกายนะคะบางคนก็จะผอมเพรียว สวย สัดสวดทรงดูดีนะคะไม่ว่าหญิงว่าชายนะคะจะมีเสน่ห์มาก เรือนร่างทั้งร่างกายนี้ก็จะดู ในร่างกายนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า สง่างามมากนะคะแล้วก็ มี หุ่นเพียวนะคะแล้วก็ อ้วนนะคะจะอ้วนบางคนก็จะอ้วนอวบ สวยแล้วก็มีเสน่ห์ นะคะคนคนนั้นก็จะเป็น คนที่มีพลังมีอำนาจมีอมตะมากนะคะ แล้วก็มีความศรัทธาเลื่อมใสแก่พระพุทธศาสนา ลูกหลานพญานาคเนี่ยจะมีความเลื่อมใส เป็นพิเศษนะคะชอบทำบุญนะคะชอบช่วยเหลือคน นะคะแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะมีเพื่อนฝูงมี กัลยาณมิตรที่ดีนะคะแล้วก็จะไปไหนก็จะมีคนเมตตา มีคนช่วยเหลือเราตลอดเวลา นะคะนั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัว ชอบสวยๆงามๆนะคะชอบกำไลชอบแหวนอย่างอาจารย์กุ้งก็ชอบเยอะนะก็ใส่ได้ตลอดเวลาทั้งตุ้มหูอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เสริมบารมีนะคะลูกหลานพญานาคจะชอบแต่งเนื้อแต่งตัวคนไหนนะคะที่ชอบในการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ คือพยายาม ให้ตัวเรานะคะมีเสน่ห์ งดงามสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็คนคนนั้นก็จะมีฤทธิ์มีเดช มีบุญบารมีไปไหนก็จะมีคนรักจะพูดจาอะไรกับใครเขาก็จะศรัทธาแล้วก็จะเลื่อมใสมาก นั่นแหละค่ะก็ขอให้ลูกหลานพญานาคนะคะ จงหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ลูกหลานพญานาคในชอบในการท่องเที่ยวนะคะชอบไปตรงนั้นตรงนี้นะคะหรือชอบในการที่เราจะไป ทำบุญนะคะได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ลูกหลานพญานาคนะคะก็จะชอบเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากนะคะ แล้วก็ชอบความยุติธรรมนะคะพูดตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ เป็นคนที่ มีความสุขุมรอบคอบแต่บางครั้งนะคะลูกหลานพญานาคนะคะยังมีอารมณ์ รุนแรงอยู่นะคะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ ลูกหลานพญานาคจะมีอารมณ์ที่ เร่าร้อนนะคะ ต้องมีสตินะคะต้องมีสติในการที่เราจะต้อง ควบคุมอารมณ์ตรงจุดๆนี้ให้ได้ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ตรงนี้ได้แล้วนะคะทุกอย่าง เราจะบรรลุธรรมได้เลยของลูกหลานพญานาคที่แท้จริงนะอาจารย์กุ้งก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะทุกวันนี้นะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะก็ ด้วยความแรงศรัทธานะคะก็ขอให้ทุกท่าน อยู่ในศีลในธรรมนะคะ จงเชื่อแล้วก็ศรัทธาต่อองค์เทพเหล่าเทวดาตัวเรานั่นแหละค่ะจะหลุดพ้นชะตากรรมลูกหลานพญานาคทุกคนอาจารย์กุ้งก็อยากที่จะเตือนนะคะให้ลูกนาคทุกคนจง เข้มแข็งอดทนอดกั้น แล้วก็ถ้าคนไหนได้เป็นเนื้อคู่ลูกหลานพญานาคที่แท้จริงท่านจะส่ง คนคนนั้นด้วยบุญด้วยบารมีมาอยู่กับเราคนไหนไม่ดีท่านก็จะผลักออกไป เราอย่าไปน้อยใจบางทีเรารักเขามาก รักเขามากนะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราอย่างจริงแท้แน่นอน แต่ท่านจะเลือกผู้มีบุญบารมี เขาเรียกว่าศีลเสมอกัน มาอยู่ใกล้ๆกับเรา แล้วก็สามารถที่จะสร้างบุญบารมีไปพร้อมกัน น้อมจิตในการทำบุญไปด้วยกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน นั่นล่ะค่ะ ทุกอย่าง คุณจะสมหวัง ลูกนาค ไม่ใช่ผิดหวังในเรื่องของความรัก นะ บางทีเราไปรักคนที่เขาไม่ได้รักเราด้วยใจจริง เราต้องเลือกคนที่เขารักเรา แล้วเราก็จะเจอคนที่เรารักเช่นเดียวกัน นะ เราอย่าไปตัดพ้อในเรื่องของความรัก เพราะลูกนาคส่วนมากก็จะผิดหวังในเรื่องของความรัก แต่เราแก้ไขได้ด้วยการ ถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ นะคะ การที่เราจะไปรับขัน หรือเราส่วนมากพญานาคจะมี sixth sense นะคะของตัวเองนะคะ อยากรู้อยากเห็นต้องระมัดระวังนะคะ อย่าไป รับขันของใคร เรารับด้วยตัวของเราเอง มันถือศีลสวดมนต์องค์เทพเราเทวดาบรรพบุรุษของเราจะมาอยู่กับเรานะคะ เมื่อคนคนนั้นถึงวาระถึงโอกาสที่แท้จริง นี่นะคะกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ อาจารย์กุ้งก็จะพูดสม่ำเสมอว่า อาจารย์กุ้งนะคะ มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูชัดเจน เห็นไหมฮะ เป็น Lucky M ด้วยนะ เห็นไหมนี่ Lucky M นี่ เห็นไหม Lucky M กากบาทกลางฝ่ามือ คนนั้นก็จะมีองค์เทพเราเทวดา มาจุติในโลกของมนุษย์เพื่ออะไร เพื่อมาสร้างบุญบารมี แล้วก็มาช่วยเหลือมนุษย์ทุกท่านที่ได้รับความทุกข์ความทรมานทั้งกายใจ นะคะ นี่เดี๋ยววันนี้อาจารย์กุ้งนะคะ ก็ถือว่าได้มาลงลักษณะของผู้ที่เกิดสายยานบุญบารมีแห่งองค์พญานาคนะคะ บางคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะหนูเป็นพญานาคไหนไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเวลาคนคนนั้นจะฝันเห็นองค์พญานาคที่แท้จริง ท่านก็จะมาอยู่กับเรา นะคะ มีทั้งสายหลวงปู่พุทธชงนาคราชนะคะ หลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ท่านสุวรรณีนาคราชนาคราชนอกโลก ทุกๆพระองค์ ด้วยญาณบุญบารมีแห่งองค์พญานาคทุกๆพระองค์ ท่านก็จะมาสร้างบุญสร้างบารมีกับเรา ตลอดไปนะคะ ให้เราหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็จะทำพิธีในการสวดมนต์นะคะ เสริมบุญบารมีให้กับลูกศิษย์นะคะ ในครั้งนี้ แล้วก็เดี๋ยว ทุกท่านนะคะก็มาอนุโมทนาบุญนะกันทุกท่านนะคะกดไลค์กดชอบกดติดตามให้อาจารย์กุ้งสม่ำเสมอแล้วคนคนนั้น จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปก็ขอขอบพระคุณที่กด Subscribe ให้นะคะหรือเป็นการแชร์นะคะ เดี๋ยวสัก2-3 วันนี้อาจารย์กุ้งก็ต้องเตรียมในการถอดถอนเพราะว่านัดหมายจนถึงสิ้นเดือนของกุมภาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดือนมีนาก็คนไหนที่จะมาจองคิวในการรักษาอาจารย์จะทักไปอีกทีหนึ่งแล้วก็นัดหมายนะคะนัดหมายแล้วก็ต้องรีบรักษาถอดถอนเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์กุ้งเนี่ยเดินหน้าอย่างเดียวนะคะคนไหนถ้ายังไม่พร้อมนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะคะในการที่จะถอดถอนนะคะคนไหนยังไม่ถอดถอนก็ไม่เป็นไรนะคะก็ ทุกอย่างมันก็มีความจำเป็นนะคะที่บางครั้งนะคะคนที่จะถอดถอนแล้วก็บางทีมันมีอยู่ในหัวใจบางทีมันมีของหรือมีพูดผีปีศาจมันจะบังคับไม่ให้เรารีบถอดถอนอาจจะมีอุปสรรคในการที่เราจะทำในการถอดถอนเช่นเดียวกันเราต้องฝืนให้ได้นะคะถ้าเราฝืนแล้วนะคะก็รีบแก้ไขนะคะอาจารย์กุ้งคนนี้รอได้เสมอแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ ทุกท่านนะคะในครั้งนี้เพื่อให้หลุดพ้นชะตากรรมนะคะ เมื่อกี้อาจารย์กุ้งได้ยินเสียงคนเดิน เดินอยู่นอกตำหนัก ได้เดินเนี่ยเดินไปเดินมา พอช่วงหนึ่งอาจารย์กุ้งหันออกไปนะ พอตอนนี้เราก็มองอยู่นะ เนี่ยเขาก็จะมีคนมาอนุโมทนาบุญเยอะมากเพราะตอนนี้ ตีสองครึ่ง ตีสองครึ่งแล้วเห็นไหม เนี่ย ตีสองครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็จะสวดมนต์นะคะแล้วก็จะให้ลูกศิษย์ทุกท่านมาอนุโมทนาบุญ นะ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็ขอจะสวดมนต์ข้างในเลยแล้วกันนะคะเพราะตอนนี้ก็ ลมจะแรงนิดนึงนะคะ จะสวดข้างในหรือข้างนอกดี อาจารย์กุ้งก็ ตอนนี้ก็ถือว่าอาจารย์จะไปสวดมนต์ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะปิด มือถือตอนนี้เลยนะคะแล้วก็ปิดวิดีโอเลยแล้วกันนะคะก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักนะคะที่ได้มารับชมในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวช่องของคุณ สุนิภาเป็นการสวดมนต์ข้างในนะคะเดี๋ยวของคุณสมพงษ์สิงห์ทองก็หยุดแค่นี้ก่อนเนาะก็ค่อยไปดูในช่องของคุณสุนิภาสิงห์ทองได้ สาธุ เดี๋ยวเราไปสวดมนต์ข้างในนะคะ ตี 2:30แล้ว เดี๋ยวเราเข้าข้างในก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวหันกล้องไปทางเทพก่อนนะคะแฟนคลับนะ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งไปปิดประตูก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ท่านได้ชื่นชมบุญบารมีขององค์เทพก่อนนะคะ นะคะนี่ก็เดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะเข้าห้องเทพแล้วก็เป็นการถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เสริมดวงบุญบารมีต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญสาธุสาธุนะเจ้าค่ะ นะคะนี่ห้องเทพอาจารย์กุ้งนะ ด้วยญาณบุญบารมีนะคะ สาธุสาธุนะเจ้าค่ะ